สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายแววมานำเสนอเมนูแกงทูนจ้ะ แกงส้ม อันนี้ปอกล้างเรียบร้อยแล้วจ้ะ แกงส้มใส่ปลาดุกนะคะ ใส่กุ้ง อันนี้ก็จะเป็นปลาที่ยายแววต้มแล้วจะตำใส่น้ำพริกจ้ะ นี่น้ำมะขามเปียกแบบเข้มข้น น้ำพริกยายแววแช่ช่องฟิตไว้ ตำทีละหกเจ็ดกิโลก็เอาใส่ช่องฟิตไว้เลยจ้ะ เบิดก็เอาออกมากินจั่งซี้ เอาออกมาใส่กระปุกแล้วก็ใส่อ่าตู้เย็นธรรมดา สะดวกสบายพี่น้อง มาค่ะ มาแกงส้มนำยายแววค่ะ มาแกงส้มนำยายแวว หม้อแกงเดือดแล้วยายแววจะใส่น้ำพริกไปเลยจ้ะ น้ำพริกยายแววนี่ เพิ่มกะปิ เพิ่มอ่า เพิ่มขมิ้นจ้ะ กะปิขมิ้น กระชาย ใส่ลงไปเลยละลายเลยน้ำพริกแกงส้ม ใส่ขมิ้นน้ำแล้วใส่ทุกอย่างลงไปในน้ำพริกแล้วจ้ะ ชูรส อ่า คะน้อก้อนหนึ่ง ขมิ้นกะปิ หอมแดง ยายแววบ่ใส่แต่ตะไคร้ด้วยจ้ะน้ำพริกแกงส้ม นอกนั้นใส่เบิด น้ำพริกละลายแล้วจะใส่ทูนเลยจ้ะ เพราะว่ามันมันไอ้เปื่อยยากนะ ใส่ทูนลงไปเลยค่ะ รอน้ำเดือดนะพี่น้องเนาะ น้องจ๋าเบิ่งกันทันเดือดบ่อะ น้ำเดือดแล้วจ้ะ เราจะใส่ปลาดุกลงไปเลย ปิดไว้อีกรอบนึงพี่น้อง พี่น้องจ๋าเบิ่งกัน น้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวจะใส่กุ้งแล้วจ้ะ กุ้งนี่ล้างผ้าหลังเรียบร้อยแล้ว แกะเปลือกแกะหยังออกหมดแล้ว ใส่กุ้งแล้วเดี๋ยวจะปรุงเครื่องจ้ะ ใส่น้ำมะขามเปียกนะพี่น้อง มะขามนี่ส้มส้มมะขามฝักใหญ่ๆจ้ะ ต้องใส่แล้วก็ซิมมันกันว่ามันเปรี้ยวพอบ่ ปรุงเครื่องหมดทุกอย่างเหลือแต่มะขามกับใส่น้ำตาลนะจ๊ะ แกงส้มไทย จะออกรสเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวนำหวานตาม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ แกงส้มกุ้ง แกงทุน กุ้งแป๊บเดียวก็สุกแล้วพี่น้อง ตำปลาใส่น้ำน้ำก็จะ น้ำก็จะบ่ใส อร่อยจ้ะ รอเดือดปุดๆกะ กินได้เลยพี่น้อง ซิมรสตามใจชอบเด้อใครชอบเปรี้ยวหวานเผ็ดแต่ของยายแววจะออกเปรี้ยวหวานนิดๆแล้วก็เผ็ดด้วย แกงส้มล้อแกงส้มเดือดสุก รอบนี้ วันนี้อีกเมนูหนึ่งจ้ะหนึ่งสิ้นแล้วพี่น้อง หนึ่งสิ้นให้ตาเวท กินข้าวนำยายแวว แกงส้ม แกงส้มทูน หนึ่งสิ้นจ้ะ หนึ่งสิ้นไอเจียวจะกิน ไอเจียวสั้นไอจีจะกินไข่เจียวจ้ะ นี่ก็ผัดผักบุ้งเรือ
ไข่เจียวสิกินไข่จี
ไอจีสิกินไข่เจียวไอเจียวสิกินไข่จีมาเด้อค่ะกินข้าวนำกันแซ่บๆ
สวัสดีพี่เร็วสวัสดีจ้ามากินข้าวด้วยกันเด้อนะ
สวัสดีค่ะ ไอจีไอจี สวัสดีค่ะก็ลูก
แสบตายายหยอดตา
บ่สอบหยัง บ่สอบเขา
โอ
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
้ยุงหลับ
จีบ่สอบเขาซั่น กูเปิดพัดลมยัง สวัสดี เอฟ ซี ละติสวัสดีค่ะ อ่ากูเวทกินข้าว
ไอ้ลากินข้าวกัน
มาจ้ากินข้าวน้ำกัน
โอ้ยหยอดตาเจ็บตา ตาข้าง ปูนั่งน้ำ ปูนั่งน้ำ
อ่ะกีกีกินเองเลยเด้อกีคนเก่งเด้อั
สวัสดีคร บกินข้าวน้ำกันเด้อพี่น้อง ร้านเดี๋ยวพอก็มาครับไปทำงานอยู่พอนะ
กินไข่เจียว เจียวไก่ไข่เจียว
โอ้ใครเป็นแต่แซ่บแต่ว่า มันยอดกินน้ำบ่
ตาแดง
จีบุญบ้างเขาที่
ประเวทตัดหญ้า อันขี้ดิน
บวมสองสามมื้อ
ขี้ดินกระเด็นใส่ตา ซื้อยามาหยอด
ลืมหยอดยาไหม
ซื้อยามาหยอดหยอดมือเดียว
ไม่ได้หยอด ลืมหยอดไหม ที่ได้น้ำพริกแอด
อืม
ชิ้นหนึ่งที่ไหน
อ่ะกินยังอ่ะกินยัง อยู่ประสอบไข่กินยังกินปลาทูวะ
อยู่แล้วจางแล้ว
สิ้นทอดอ่ะสิ้นทอดอ่ะ
หืม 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 ไม่เอา
กินข้าวถึงที่รถซิ่งเลยเนาะ
เออ
หืมไม่ได้ไม่ได้ อืม
กินข้าวมากินข้าว
สวัสดีอืมสวัสดีย่าสวัสดีค่ะสวัสดียังน่ะ
น้ำเพราะ
สวัสดียังสวัสดีป้าป้ายังสวัสดียังสวัสดีค่ะกินข้าวกินข้าวด้วยกันนะคะมาดูกินข้าวด้วยกันนะคะมาดูโอ้ยโอ้ยแมวเป้าแมวเป้าอย่าลงไปแมวเป้าอาละวาดในแมลงมึงขวดเป็นยังนะมึงขวดเป็นยัง
ปวดแข้ง
ถ้าบืนลงพี่น้องเอ้าไปแล้ว
ปอน
ไปเลยตามสบายเลยคุณหญิง
มันไม่อยากเข้ากล้อง
อืม
วันนี้ฮอดบ่หวัดดีไหม
อืม อืม
ไอ
มาอ่านที่
บอกใกล้
อืม
โอ้ย
จิบน้ำกัน
กินแท้เหรอ
ไป
ยุงแล้วเลยเอาให้เร็วยุง
ไอ้กินต่อนะ
มาหาปูพี่ยุง
มันซ้อนกับบอกกินข้าว
อืมมันเป็นยังไง
ก็มีไอจีบอกกินข้าว
ที่ว่า
กินเป็นบางมื้อ
ที่ว่าต่างได้อะนี่จ๋า
แบบเรา
อืม
นี่จ๋า
นี่มาแล้วใส่เสียง
ในช่องฟิตในตู้แช่
ซื้อมาเมื่อเมื่อ
บ่หูละอืมนั่นอยู่ในตู้เย็น อันนี้อยู่ในช่องตู้แช่
มา มาเสียกันกินก่อน
ฮ่า
อันนี้ที่เฮ็ดไว้นะที่ไปซื้อมาตอนน้ำท่วมเสากินก่อนเสาไอเดี๋ยวค่อยกินต่อมันสิแค้น
อ่าฮะ มากินน้ำเลย
ไม่ได้น้ำกับนี้
บัว ไปยัง
มาเร็วเร็วเร็ว จี
ทวดแอดว่าจะกินข้าว
ยัง
สมัครบ่สมัครก็ไอรถ
กินน้ำจะที่อิ่มเลย มื้อนี้ <coughs> ไหลเสือแค้นนี่มื้อเนี่ย
ฮัลโหล
แค้นไหลไปเที่ยวที่เนี่ย
เสียง
คนประเทศนอกคนกินข้าวผมไม่ได้กินน้ำ
โอ้ยพอบ่กินจากเที่ยวเที่ย กินเคยกินเที่ยวเดียว
ดูไทยอ่ะ มา มา
เออมันจะขาด มันจะขาดลูกเนี่ยไม่มันจะขาด
เอามาพี่เอามาพี่ เอามาพี่
ดูรถเที่ยวไหม อืม พอนซื้อแต่รถให้ รถเที่ยงต้องซื้อละรถไฟฟ้า ไฟฟ้าน้อย
แต่อยู่นี่ก็สามคันสี่คันนี่
อันนั้นรถ อันนั้นรถตีนกีบอันนี้รถไฟฟ้า เด้ รถอะไรลูก หืม รถอะไรเนี่ย
ไอ
เออโอเค
ดูนะ
อืม
เดี๋ยวเออ
อืมอืม มาขึ้นมา เดี๋ยวสวัสดีแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีที่จบคลิปแล้ว
คนหน่อย วุ่นวายเนาะ อืมขึ้นทั้งนี้สอดทั้งนั้นเอาไป
ไม่ได้โทษถามไม่ได้ถามเตือนอื่นขอนแก่นอย่างมุ้ง ไปวัด
อาบุ้งยังบุ
อืม
อายัง
เอา
อา ยังบุ
หืม
อา
เอากล้อง
ยัง
โอ้ยเนาะ กินข้าวจะเล่นฮะโอ้ตก้
โอ ย
ยับไหม เฮ้ยเอาเสียย่าเซ็ตกระดาษทิชชู่มาเซ็ต
เผ็ด
อืมวุ่นวายนะมือนี่ วุ่นวายเลยวัยรุ่นว้าวุ่น
พริกนี่มันเผ็ดแล้วจะหิวน้ำแค่พอ ได้ พริกแกง
สะสมเผ็ด ไม่คือเป็นไรดอกอาหารบ่ดีเนี่ย
ร้อนกินตำมะกอกมะเผ็ดเนาะ
อืม
อืมแหกคอเหรอไม่ได้ไอ้
สมัครพื้นล่ะ
น่ะ กล้องอย่างกล้องปริศนาดิ หึ
กินข้าวทั้งวุ่นวายเด้อพี่น้องมื้อนี้
อืม อืม อืมอืม หมุนหมุน อืม หมุนได้แล้ว หมุดสบาตากลม นี่มุดสบากำลังดัง
อร่อยป่ะจ้า ใครๆก็อยากจะลิ้มลองจ้ะ หืม แมงลูกแมง
ผมว่ากิน
หิวข้าวอยู่เนี่ยไม่ได้กินข้าวบ่มื้อ อืม
อืม
แมงแมง
ใส่ใส่แหน่งยวนน้ำใสต้นคุ้น
หอมจ้ะ
น้ำมันไหลผ่านถนน ปลาข้อน้อยติดตัวนึง มันมัน ถ้าตัวใหญ่เหนียวมาแล้ว
อ่ะคนเก่งลาคลิปให้ย่าเนี่ย อ่ะคลิปนี้ยายแววขอลาสำนี้กันเด้อจ้าจะพากันกินต่อ
สวัสดีค่ะก่อน
พบกันใหม่คลิปหน้าจ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะก่อน
บ๊ายบาย อุ่มมันนี่นะ
พี่จ้อง
อืมผู้ที่ต้อง
เอาอีหลาบ๊ายบายก่อนกะ
บ๊ายบาย
เยี่ยม
เยี่ยม
เยี่ยมจริงๆ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย